มาต่อกันสำหรับ part ที่ สิบสาม นะฮะ part นี้เราจะมาเก็บตก อ่า Dream of Demon นะ ความยากรอบที่ สาม นะ ซึ่งเราเล่นเกือบจบแล้วแหละ ตั้งใจจะจบให้จบในคลิปที่แล้ว แต่ว่าเวลามันหมดก่อน เราก็มาต่อกันเลย น่าอีกสักสาม mission น่าจะจบเว Demon แล้วเราก็จะได้ไปขึ้นเวไว้กัน โอ้ผมลืมกดยัดนะเนี่ย ทันไหมโอเค ต้องไปพื้นที่โล่ง ไฟฟ้าก่อนให้เขา slow พอเขา slow แล้วเอาไฟให้เขาตาบอด เขาตาบอดเขาเปลี่ยนเป้าหมายแล้วเราก็ ทางงูเนี่ยให้เขาติดกำแพงจะโดนแรงขึ้นนะ จริงๆผมต้องเปลี่ยนเอาไอ้ไอ้ลูกข่างไฟและด่านนี้แต่ผมลืมเปลี่ยน ตายเลย มาคู่แล้ว จะลกแล้ว แปลงร่างนะ ถ้าเราล้มมันได้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะไม่ยากหรอก โอเค มีเบาเหลือเกิน อ่ะจบยัน
อ่ะจบยัง
<laughs> ไม่สะกิดผิวเลย นี่มันต้องเป็นลูกข่างไฟสำหรับพวกโยไค โอเค จบ mission แบบทุลักทุเล <laughs> โทษฐานเตรียมตัวไม่พร้อม รอเขาเดินกลับมาก่อน นะออนไป นี่ก็เข้า mission ละ
あんた、大方この鉄砲を取り返してきた。悪いけどあんたには渡せない。風穴開けてやるから覚悟しな。
เอาไฟฟ้าก่อนให้ slow ไฟให้ตาบอด เอาหมูไปทำลายขี้ โอเค ล็อกหายตัว ย่องเบา กดกันได้ไปอีกรอบหนึ่ง ถ้ากลัวยันไม่พอให้เรามาเติมตรงด้านนี้นะ มันจะมีจุด save อยู่ up level หน่อย อืม อ่าคอเลตมันเพิ่ม อองเมีย magic power นิดนึง เอาอันนี้แล้วกัน อุ้ย ได้เยอะเลย เปิดด้วยระเบิดพิษ เอาเข้าไป เนี่ยถ้าเป็นนินจามันจะยิงไม่เข้าเลย ถ้าคนตั้งการ์ดแต่สายเวทมันยิงเข้า แต่ถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดสายนินจามันจะแรงกว่า แปลว่าสายนินจาน่ะสู้โยไคดี สายเวทเนี่ยยิงคนดี นี่ก็เปิด mission สุดท้ายแล้ว ไป mission สุดท้าย After Go
You all set? Let's go.
あれは一体。
บอสศัตรูตัวนี้ค่อนข้างยากนะ แล้วก็ไม่แพ้ ธาตุการโจมตีด้วยธาตุมันต้านธาตุดังนั้นเอา เอ็น พี ซี ไปช่วยล่อแล้วก็ ยิงจากระยะไกลน่าจะปลอดภัยสุด ก็จันกันตายแล้ว recharge อันนี้มาแล้วไปกัน ทำการ ชาร์จอนิมาด้วย การยิงเวทนะ แล้วก็ใช้ damage หลักเป็นตัวนี้ เป็นการยิง เรายิงปล่อยอนิมาเพื่อทำ damage อยู่ไกลมาก ลูกข่างมันจะได้ damage น้อยนะให้เราอยู่ เลี้ยงอยู่ระยะประมาณนี้นะ พอมีอนิมาก็ปล่อย เอาเต่าไปทำลายจังหวะเขาด้วย เดี๋ยว เอ็น พี ซี เราตายเร็วไป อย่าลืมยันกันตายเราเดี๋ยวมันหมดนะ แล้วก็ใช้อนิมา ปล่อยลูกข่างไป เอาเต่าไปทำลายจังหวะก่อน แล้วก็รีบชาร์จอนิมา อ่ะเอา เอ็น พี ซี เราตายแล้วก็ถอย ปล่อยลูกข่าง ทำเลย เกือบตาย จบละ อ่ะคราวนี้เราก็จบ mission สุดท้ายของ V Demon นะฮะ หลังเราจบ mission สุดท้าย หรือบอสโอตาเกมารุในเว Demon นะ เราก็จะขึ้นเวไว้ แต่ว่าก่อนจะไปเวไว้เนี่ย ผมจะขอเตรียมตัว เพื่อขึ้นเวไว้นิดนึง ก็คือเรากลับมาที่เวซามูไรนะครับ ไปปลด skill นินจาขั้นสูงสุดก่อนนะ เพื่อให้เราสามารถไล่เวทนินจาได้ไวขึ้น เวลาเรากดยันการตายหายตัวย่องเบาอ่ะ มันจะได้ไม่ช้า อ่า เรามาเล่น mission นี้นะ One Who Lies in Shadow นี่นะ ก็สำหรับการปลด โดโจขั้นสุดท้ายของนินจานะ ควรจะบิ้วสายนินจาหรือบิ้วสายตีหรือรี status มาเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรา stat ผมตอนเนี้ย เลเวล recommend level หนึ่งร้อย stat ผมสองร้อยก็จริง แต่ว่า stat ผมเทมา magic ดังนั้น สายตีอ่ะผม stat น้อยอ่ะมันก็เลยจะตียากหน่อย เดี๋ยวมาลองตีดูกัน นะก็ชิงความได้เปรียบกินยาเพิ่มเลือดนะ กดยันกันตาย แล้วก็ ปาระเบิด ตาบอดใส่เขานะ แล้วก็เคลือบพิษใส่อาวุธเรา นะหมัดเนี่ยมันมีท่าเอาไหลชนเนี่ยค่อนข้างได้ผลดีนะ อ่า วางตะปูเรือใบ แล้วก็รอเขามาเหยียบระเบิด เราก็น่าจะแทงได้ทีหนึ่ง ทำทำวนไปวนมาอย่างเงี้ยนะ หาจังหวะปลอดภัยแล้วก็ ท่าไหลชนของ ของหมัดเนี่ย มันจะค่อนข้างดีเวลาสู้กับคน แล้วก็ชนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สลับกับหมุนเตะ วางระเบิดไว้ มาเพื่อนมาเหยียบระเบิดให้หน่อย อุตส่าห์ทำมาให้ ก็ได้เหยียบทีนึง ลองดูกัน อ่ะเราเคลือบพิษ เคลือบพิษ อึ๊บระวังระเบิดลูกนี้ดีๆอ่ะวนไปอย่างเดิมฮะ เอาหมัดเนี่ย อ่ะถ้าเล็กเลือดชาร์จนะเอาไหลชน โฮลิคีไม่ทันมัน โอ้โห คีมันเยอะนะตั้งการ์ดแล้วเราตีไม่เข้าเลย ต้องปล่อยมันตีจนติดคอมโบก่อน แล้วค่อยชน อ่ะ อ่ะดูคีย์เราก็ประมาณนี้นะฮะ มันเป็นตัวที่ยากเลยแหละ งั้น เล็กอย่าไปเชื่อ recommend level เกมนี้นะ recommend level ร้อยก็ ตีกันเหนื่อยเหมือนกัน
これから
ให้เลเวลเราเลยมานิดนึงอ่ะ เล่นแบบผมอ่ะเล่นไปถึงนี่ขนาดผมเล่นไปถึงเว เวไว้แล้วนะกลับมาเล่น เวซามูไรของโดโจบางทียังยากเลย อาจจะเป็นเพราะชุดไม่ใช่สายนินจาแล้วก็ status ไม่ได้เทมาทางนินจาด้วยคราวนี้ที่ผม ต้องมาปลดเขาทำไมอ่ะเพราะว่า มันจะมียันอันนี้ฮะ อ่าอันนี้นะ Enlightenment เนี่ยจะทำให้เรา ไล่เวทใส่ตัวเองได้เร็วขึ้นแล้วก็กด Active ตรงเซตนี้นะ อ่ามันจะทำให้เราไล่เวทได้ไวขึ้น อ่า แล้วก็ อ่าแล้วก็การเตรียมตัวสำหรับขึ้นเว ไว้อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะต้องมา
いらっしゃい。
ดู option ในชุดเรา นะ temper อ่า ดูเครื่องรางเรามีอะไรดีๆมาบ้าง อ่ายังไม่มีอะไรเอาของเดิมไปก่อนเนาะ อ่าอันนี้มีอันทัดอองเมียวสี่ ก็เอา อันทัดอองเมียวเมจิกสี่นะ อ่าแล้วก็ มี Spirit of Senmei อันไหนดีๆไหม ไม่มีเลย อ่าไม่มีไม่เป็นไร ให้เรามา temper รีอ่า option ของ เครื่องรางบางข้อนะให้มันเป็น Lucky Drop Equipment อ่า Armor นะ มันจะทำให้เราอ่าได้ชุด Spirit Senmei ที่ดีขึ้นได้ Water Damage นี่ อ่ะนี่นะ Equipment Armor นะ มันก็จะ drop ชุดที่เราใส่บ่อยขึ้น แล้วก็ปรับแต่งเครื่องรางอีกนิดนึง อ่ะทำให้มันติดไฟเร็วขึ้น อ่า ชุดมีอะไรให้ใช้ไหม เพราะต่อไปมันจะค่อนข้างเก่ง ฟาดวิน อันทัดมีแล้ว นี่อันทัดอองเมียว สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อารีเลือดเมื่อได้อนิอมิตา เราอองเมียวเมจิกพาวเวอร์สิบเอ็ด โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอเราไปลุยเวไว้ได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อ part หน้า